เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงจากที่ประทับชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช เพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์สูทสีเขียวอ่อน เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตสีน้ำตาลอ่อน พระสนับเพลาสีกรมท่า โดยมีพสกนิกรจำนวนมากรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ด้วยความปลื้มปิติที่เห็นว่าทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีเพื่อทรงฉายพระรูปสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นการส่วนพระองค์ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นพระที่นั่งสำคัญองค์หนึ่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด ก่อสร้างแล้วเสร็จและมีพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรในการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์และพระราชวงศ์จักรีครบ หนึ่งร้อย ปีในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตกโดยองค์พระที่นั่งเป็นแบบสถาปัตยกรรมยุโรปสมัยสมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรียส่วนหลังคาเป็นสถาปัตยกรรมไทยยอดปราสาทสามยอดเรียงกันที่มุขกระสันด้านตะวันตกชั้นกลางเป็นห้องโถงรับรองแขกผนังโดยรอบประดับพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระอัครมเหสีในสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้ารวมหกพระองค์ และในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช